ทำไมขายถูกจังเนี่ย
ก็เผื่อว่าเด็กๆ
โอ้โห ยี่สิบห้า บาทครับท่านผู้ชม หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ได้เยอะมาก
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับสารพัด Channel นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปกินของถูกแล้วอร่อยที่ไหน ตามไปดูครับ ครับผมเราก็ได้เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับผม นี่แหละครับผมสิ่งที่มัน Amazing นะครับผมก๋วยเตี๋ยวชามละ ยี่สิบห้า บาท ไม่ใช่ว่าจะได้นิดเดียวได้คำเดียวนะครับ นี่ได้ถ้วยเบ้อเร่อเลยนะครับ ปกติเขาขายกันข้างนอกนะครับ สามห้าสี่สิบบาทนะครับผม เอาละครับ วันนี้นะครับถูกแล้วอร่อยนะครับผมสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมมาชิมนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับผม
ต้นมี
เจ๊สวัสดีครับ ผมเอาเส้นหมี่
ได้ค่ะสักครู่ค่ะ
อ่า เจ๊ขายกี่ปีแล้วครับ
ขายมาสองปีแล้วค่ะ
ขายดีไหม
ก็พอได้อยู่ค่ะ
ครับทำไมขายถูกจังเนี่ย
ก็เผื่อว่าเด็กๆหรือคนแก่ก็ยังกินได้อะค่ะราคานี้มันไม่มีแล้วเดี๋ยว
เอ่ อก็ถือว่ากำไรนิดๆหน่อยๆต่างคนต่างช่วยกัน
ใช่ค่ะ ต่างคนต่างช่วยกันยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ครับ
อ่าเองเนี่ย
กากหมูทำเอง
ทำเองค่ะ ทุกอย่างทำเองหมดเลย
อืม
ลูกชิ้นใช้อย่างดี ยี่สิบห้าบาทก็อิ่มอร่อยได้แล้ว
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับผมกากหมูทำเองนะครับโอ้โหน่ากินมากครับท่านผู้ชม
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ทำเองเลย ใช่ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาได้เลยนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้า
บายพุงพุ้ยค่ะ
บายพุงพุ้ยนะครับ
บายพุงพุ้ย
นี่นะครับผมก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณบายพุงพุ้ย
โบราณ ร้านอยู่หมู่บ้านพงศิริชัยสี่
ครับ
แปดสิบเอ็ดนะคะ แวะเข้ามาทานได้ค่ะ
เพชรเกษมแปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดค่ะ
มีเดลิเวอรี่ด้วยใช่ป่ะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีต้องมาทานนี่ที่เดียว
มาทานที่นี่ที่เดียวค่ะ
มีกี่สาขาครับ
สาขาที่นี่ที่เดียวค่ะ
โอ้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม จุดประสงค์
จุดประสงค์ที่ทำตรงนี้ก็คือให้เด็กหรือคนแก่ที่มีรายได้น้อย ก็ได้กินของที่อิ่มอร่อย แทนที่เราจะไปมียี่สิบห้าบาท ซื้ออย่างอื่นไม่ได้ แต่กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มท้องแน่นอนนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยพี่
ค่ะ ช่วยกันค่ะ
ครับผม
สิบห้าบาท
โอ้โหยี่สิบห้า
อิ่มอร่อย
บาทครับท่านผู้ชม หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ได้เยอะมาก
ค่ะ จริงๆค่ะ
ดูครับท่านผู้ชม ยี่สิบห้า บาท ได้เยอะมากๆครับผม ครับผมอย่าลืมนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใส ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตามเดิม ครับผมผมต้องเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม อร่อยจริงครับ ถูกด้วยครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ยุคนี้
ค่ะผ่านไปผ่านมาแวะมาทานได้นะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส หมู่บ้านพงศิริชัยสี่เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ
หมู อร่อยสุดยอดมาก ยี่สิบห้า บาทก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ลูกชิ้นน้ำใส ยี่สิบห้า บาท หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม ฝากด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาหมู่บ้านพงศิริชัยสี่นะครับ เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดจะลองลูกชิ้นดูนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ นุ่ม นุ่มมาก น้ำซุปไม่ต้องปรุงเลยครับท่านผู้ชมครับผม ครับผมก่อนจะจบคลิปเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอ ใหม่ๆออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถูกแล้วอร่อยนะครับผมสารพัด Channel จะพาทุกท่านไปชิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ